ข้าวหอมมะลิดี มากมีวัฒนธรรม เลิศล้ำผ้าไหม มหกรรมไทยว่าวอีสาน สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน ผ้าลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอห้วยราช ผ้าหางกระรอกโบราณหรือซัมปดกะนีว ผ้าหางกระรอกคู่ ผ้าอัตลักษณ์ประจำอำเภอห้วยราช ผ้าไหมหางกระรอกโบราณ ผ้าไหมหางกระรอกคู่ ในอดีตบรรพบุรุษได้สืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไหมให้แก่ลูกหลาน โดยวิธีการเรียนรู้แบบธรรมชาติ โดยการสังเกต ชาวบ้านมักจะใช้เวลาว่างหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาทอผ้า เพื่อใช้ในการนุ่งห่ม ผู้หญิงสตรีในอดีตจะทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มกันเอง โดยใช้วัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีการสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไหมแก่ลูกหลานสืบทอดต่อกันมา และเพื่อใช้ในบุญพิธีต่างๆ เช่น งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ งานกฐินหรือผ้าป่า และเป็นของฝากให้พี่น้องที่มาเยือน ผ้าหางกระรอกโบราณ คือผ้าที่มีเส้นยืน ชนเผ่าไทยเขมรนิยมใช้สีเขียว สีแดงเม็ดมะขาม และสีกรมเป็นเส้นยืน ส่วนเส้นพุ่ง นิยมใช้สีแดงควบเหลือง สีเขียวควบเหลือง ตีเกลียวสีเขียวเหลืองเรียกว่าหางกระรอกสีเขียว ตีเกลียวสีแดงเหลืองเรียกว่าหางกระรอกสีแดง ผ้าหางกระรอกคู่ เส้นยืนจะใช้คล้ายๆกับหางกระรอกโบราณ ต่างกันตรงเส้นพุ่ง เส้นพุ่งจะมีอยู่สามสี เช่น เส้นยืน สีเขียว จะใช้ตีเกลียว สีแดงเหลือง อีกเส้นเป็นสีชมพูขาว และจะมีสีพื้นจะใช้สีอะไรพุ่งก็ได้ตามความต้องการ โดยการทอจะเป็นผืนใช้แบบทอ สอง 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 สี่ สอง สี่ อำเภอห้วยราชขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันใช้และสวมใส่ ลายผ้าหางกระรอกโบราณ หางกระรอกคู่ ผ้าลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอห้วยราช เพื่อส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาของชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้ผ้าหางกระรอกโบราณ ผ้าหางกระรอกคู่ กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง